คนอยากให้สมัยนี้แบบมีแบบนี้บ้างอะเอายี่ห้อที่หนูจำได้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นของ ไนคอนเนาะ
นิคอน
นิคอน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอุ้ย ขอโทษค่ะ จริงๆอันนี้เบานะเบาเบากว่าอันแรกๆเยอะหลายเท่าเลย เอ้ย ปิดตาแล้วจะมองกล้องยังไงเออยัดน้องเขาไปใส่นี่มันจะมีรูเห็นไหมคะทุกคนเลื่อน เอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องไข่มุก CNY Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วง ไข่มุกรีวิวนะคะ เอ้ย CNY รีวิวดีกว่า วันนี้ก็มาอยู่กับช่วง CNY รีวิวนะคะ วันนี้ Oh my god เรามีต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้นะคะ เรามีกล้อง เยอะมากมายขนาดนี้ไม่เคยรู้สึกตะการตากล้องเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะคะ อันนี้คือไม่มีกล้องดิจิตอลเลยในนี้นะคะ มีแต่กล้องฟิล์มกล้องโพลารอยด์อะไรอย่างนี้หมดเลย ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะบอกทีละตัวก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นกล้องฟิล์มนะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกโพลารอยด์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะคะ เป็นแกะแดงนะคะ ก็อันนี้เป็น 3D นะคะ เป็น 3D นะ อันนี้แบบ เห็นบอกว่าแบบสมัยก่อนฮิตมากเลยใช่ไหมแบบเด็กๆสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่แบบกดแล้วมันก็จะแบบเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นฟิล์มแผ่นกลมๆแบบนี้เลย ก็จะมีรูปต่างๆมากมายเลยนะคะ นั่นแหละ ทุกคนอยากให้สมัยนี้แบบมีแบบนี้บ้างอะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เราก็มีโอกาสได้มาหยิบจับน้องนะคะ ก็รู้สึกเป็นบุญมือมาก แต่ว่าเรามาดูกล้องอะไรกันดี แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามี passion ก็คือเราจะออกไปถ่ายรูปกล้องฟิล์มกันข้างนอกนะคะ ที่ร้านกาแฟมั้งคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายรูปแล้วก็มาดูฝีมือหนูกันนะคะ ว่ามันจะ รอดหรือว่ามันจะร่วงนะคะ คือเอาตรงๆไหมคะ คือเราก็มีการ brief มาก่อนแล้วนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ตอนนี้คือ ลืม <laughs> ลืม <laughs> ลืมมาเลย งั้นเราจะเริ่มจากการที่แนะนำแต่ละตัวก่อนละกัน เอายี่ห้อที่หนูจำได้ก่อนละกันนะคะ อันนี้เป็นของ ไนคอนเนาะ
นิคอน
นิคอน ไนคอนอะไรล่ะ เป็นรุ่นของ Nikon นะคะ
FM
FM ใช่ Nikon FM นะคะ ก็โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ ก็จริงๆตัวนี้เนี่ย พี่เขาบอกว่าถ่ายได้ง่ายที่สุด แต่ว่าเหมือน ที่เปิดฟิล์มที่ใส่ฟิล์มเหมือนมันจะฝืด แล้วมันน่าจะพังแล้ว แล้วก็เลย แล้วคือพังอะไรวันนี้เนี่ย <laughs> คือแบบ เธอมาในฉันมาลาพอดีเลยนะฮะ โอเค นี่แหละก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดกล้องให้ดู นี่โอ้ สวยงามตามท้องร่อง โอ้ทุกคนเบลอ เดี๋ยวเราต้องหมุนใช่ไหม แต่ว่า เอ้ยสวยแต่ว่ามันหนักมากเลยนะคะ โอเค ผ่านมาแล้วกับ Nikon FM นะคะ โอ้ย เดี๋ยวของก็พัง ต่อไปนะคะ เรามาดูอันนี้ อันนี้ก็หนักเหมือนกัน หนักทุกตัวเลยวะเนี่ย Yashica Electro 35 นะคะ เฮ้ยทำไมต้องชื่อยาวด้วยเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าคาดว่าวันนี้เราอาจจะใช้ตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวหนูจะเป็นคนเลือกใช่ไหมว่าจะต้องแบบถ่ายอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ ก็ที่เปิดก็เปิดอย่างนี้ โอ้โห นี่เป็นระบบแบบ rangefinder นะคะ เป็นแบบซ้อนสองภาพคล้ายๆกับ Leica นะคะ Leica ก็เป็นชื่อ ยี่ห้อกล้องชนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซ้อนสองภาพเลยนะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆอยู่นะคะ ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ ซื้อค่ะ ซื้อมาลองดูไปด้วยกันนะคะทุกคน ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ ก็พี่เขาก็สอนมาแล้วแหละ ถามว่าเข้าใจไหมก็ไม่นะคะ <laughs> แต่ก็ พอแบบ ถูๆไทยๆได้อยู่นะคะ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปนะคะกับ Yashica Electro 35 นะคะ โอเค เราก็หมุนกลับไปเหมือนเดิม หรือเปล่า โอเค ถูกต้อง ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เป็นกล้องโฮ เป็นยี่ห้อโฮก้า กล้องโลโม่นะคะ ก็ เฮ้ย กว่าจะท่องชื่อนี้ถูกนี่คือ เกือบผิดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสีแบบสดใสน่ารักนะคะ เหมาะกับ summer ช่วงนี้มากๆ เอ้ย ช่วงนี้มันฤดูหนาวเลย นั่นแหละ ประเทศไทยไม่เคยมีฤดูหนาวค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น แบบว่า โอ้ จริงๆอันนี้เบานะ เบากว่าอันแรกๆเยอะหลายเท่าเลย อันนี้นะคะ ก็เหมือนจะเปิดยังไงนะ เปิดอย่าง
เปิดฝาหลัง
เอ้ย เปิดอย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
แล้วเราก็เปิด อย่างนี้ เอ๊ะ ยังไงอะ ทุกคน เราจะลองเปิดกันโดยที่ จะทำของเขาพังไหม อัพ เปิดคนเปิดยังไงก็แค่งัดขึ้นแค่นี้เองนะคะ อุ้ย
ถูกแล้ว
โอเค ไม่พัง อุ้ย สีแดงอร่ามเชียวอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฟิล์มนะคะ อันนี้ฟิล์มที่ อุ้ย ฟิล์มแผ่นใหญ่มากทุกคน เทียบกันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดู อันนี้คือแบบ อันอื่นๆนะคะ ที่เขาแบบส่วนใหญ่ใช้กันก็จะแบบเล็กประมาณนี้ แต่อันนี้คือแบบทุกคน ใหญ่แบบ มหากาพย์ครั้งยิ่งใหญ่ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใส่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อเลยจ้า โอเคทุกคน อันต่อไปก็เหมือนจะเป็นกล้องฟิล์มที่แบบใช้แล้วทิ้งนะคะ อันนี้เห็นพี่เขาบอกว่ายังมีเหลืออยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายให้หมดเลย <laughs> ไม่ก็แบบถ่ายไว้เนาะอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นของโก
โกดอะ
ดักนะคะ <laughs> อะไรไม่ถูกเลย อันนี้เป็นของ โกดักนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย น้องแบบไซส์มินิมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวก็วางไว้ ต่อไปอันนี้ก็เป็นทุกคน แต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่สุดพิเศษมาก เพราะว่าทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าที่แบบดูแบบมองภาพอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ย แบบปลอดโปร่งเลยทุกคนดูสิ ไม่มีอะไรเลย ก็มองอย่างนี้เลยนะคะทุกคนแบบมองกันสดๆเลย อู้ว้าว โอเค ถ้าเราจะปิดก็พับลงแค่นี้ เปิดมาก็เปิดแค่นี้นะคะ จำได้แค่นี้แหละ <laughs> จำได้แค่นี้แหละ ฮะ อ๋อ ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้มีกล้องเดียว มันมีถึง4กล้อง ซึ่งแสดงว่าเราถ่ายปุ๊บนะคะ เราจะได้ทั้งหมด4ภาพด้วยกันนะคะ ก็จะได้4ภาพ4มุมเลย อันนี้เป็นของโคกซ่าโดนซะนะ <laughs> นั่นแหละ ก็อุ้ยน้องน่ารักเหมือนกันทุกคนคะ ข้อคำเตือนก็คือ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยใส่ฟิล์มเข้าไปแล้ว เราพยายามอย่าเปิดออกมา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพังทันทีเลย ซึ่งหนูพลาดไปแล้ว ตอนนั้นไม่ทราบว่ากล้องนั้นที่ซื้อมาเขามีฟิล์มให้อยู่แล้ว ก็ นั่นแหละ เปิดมาก็คือพังเลยแผ่นนั้นนะคะ แต่ว่าแผ่นอื่นก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าแผ่นนั้นก็ใช้ไม่ได้ <laughs> โอเคทุกคน ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นแบบว่าเป็นกล้องฟิล์มเหมือนกัน ไม่กล้าเปิดแล้ว อันนี้ก็
ปอกแป๊กเรียกว่ากล้องปอกแป๊ก
อ๋อ กล้องปอกแป๊กนะคะ นี่ก็จะถ่ายอย่างนี้ โอ้ ภาพดู ทุกคนภาพดูเก่าเก่านะเรื่องนี้ โอ้ยชอบจังเลยทุกคนไฮ อุ้ยทุกคนชอบอ่ะ มันดูแบบ มีความสุขมากเลยทุกคน ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาน้องฟิล์มทั้งหลายแหล่นะคะ ก็จะเป็นนี่ฟิล์มหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มISO 100 นะคะ หนูไม่ได้รู้อะไรมาก หนูอ่านตามที่เขาเขียนมานะคะ อันนี้ ISO 100 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 36 ภาพนะคะในฟิล์มเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็ใส่ก็ ใส่ แล้วก็นี้ขึ้นมา นั่นแหละ แต่เหมือนอันนี้จะพังไปแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาให้ดูได้ เสียดายอ่ะ โอเคทุกคน อันนี้ก็เป็นกล้องฟิล์มเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่กระป๋องโค้กแต่อย่างใดนะคะ ก็เป็นกล้องฟิล์มเนี่ยแหละ ซึ่ง หนูงงกับมันมากเลยว่ามันใช้ยังไงนะคะ ซึ่งคืออันนี้คือกล้องถ่ายนะคะ อันนี้คือรูมองกล้องซึ่งมันอยู่ทางขวา ซึ่งปกติเนี่ย ที่มองผ่านเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้าย อ่ะ อันนี้เช่นอันนี้เป็นต้น อยู่ทาง ว้าย อันนี้อยู่ทางซ้ายนะคะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มาอยู่ทางนี้เลย ซึ่ง เราก็อาจจะต้องแบบเอี้ยวตัวแล้วก็แบบมองอย่างนี้ เอ้ย ปิดตาแล้วจะมองกล้องยังไง เออข้างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้แปลกก็อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็มองได้เช่นกันนะคะ ก็นั่นแหละ อันนี้มีฟิล์มหรือยัง ไม่มีเปิดดูได้ไหม นี่ก็เปิดตรงนี้นะคะ Open ดันไป แล้วยังไงต่อ นั่นแหละทุกคน หนูเปิดไม่ได้ทุกคน ไม่เป็นไรก็ได้มั้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นทุกคน เราเปิดไม่ออก เฮ้ย นี่ไง สุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่นะคะ เป็นฟิล์ม แบบอันน้อยนิดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็นตาของน้องๆโพลารอยด์ของเราก็จะมีทั้งหมด2กล้องนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เราไปถ่ายเชกิกันเนาะ ก็ถ้าใครถ่ายกับหนูเนี่ยก็จะรู้ว่าเราใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีที่หนูเลือกเองเลยนะ นี่เราก็จะ วิธีการเปิดก็คือเรากดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราดันเก็บก็คือแค่ดันเก็บเข้าไปแค่นี้ เปิดก็เปิดอย่างนี้ โอเค ที่กดก็คือกดตรงนี้นะคะ ที่มองก็มองอย่างนี้เลย นี่หรือจะมองอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ห้ามเปิดขึ้นมาอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันไม่ให้โดนแสงเนาะ อันนี้ก็มี นี่เขาจะมีบอกอยู่เลยตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะเหลือ6นะคะ เหลืออีก6รูปถึงจะหมดเนาะ โอเค ต่อไปอันนี้ก็ โอ้โห พี่เขาบอกว่าตอนสมัยก่อนที่ซื้อมาแค่500บาทเองนะทุกคน คือมันถูกมากเลยนะ สมัยนี้ก็น่าจะพันอัพแล้วแหละ ก็อันนี้ก็ เคยเห็นแต่ตามรูปภาพใน Google อ่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นมันจริงๆ คือแบบทุกคนหนูชอบนะ ก็อุ๊ย น่ารักจังเลยคือมันใช้ยังไงเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องอันนี้เป็นรูมองภาพนะคะส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่ออกมาเนาะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีฟิล์มเหลือไหม
กดชัตเตอร์เลย
ชัตเตอร์ตรงไหนฮะ
ตรงส้มๆอืมไม่ใช่
นี่เหรอ
นั่นแหละ
นี่แหละ แล้วก็กด โอ้โห เหลือ10เลยอ่ะทุกคน โอ้ยไม่กล้าถ่ายอยากถ่ายอ่ะ
ไม่มีฟิล์ม
เอ้าแต่มันเขียนว่าเหลือ10อ่ะ
ก็มัน10เต็มที่ได้ทีละ10ภาพมั้ง
อ้าวเหรอ
ใส่ได้10ภาพมั้ง
ใช่ แต่ว่ามันมีฟิล์มอยู่ไหม
ไม่มี
เอ้า ไม่มีเหรอ
กดได้
กดได้เหรอ
ใช่
นี่มันมีเหลือ10อยู่แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ โอ้ยชอบจังเลยทุกคนโอเคทุกคนอันนี้นะคะก็ เป็นรวมกล้องที่เรามารีวิววันนี้ต่อไปนะคะเป็นภารกิจที่เราจะต้อง ไปถ่ายรูปกันจริงๆนะคะ
ใส่ฟิล์ม
โอเคค่ะทุกคนเราตอนนี้เราก็อยู่กับขั้นตอนการเปิดฟิล์มนะคะ ก็จับเอานิ้วชี้กดตรงนี้ จับอย่างนี้นะคะ กดปุ๊บ ดึงอันนี้ขึ้น แล้วก็หมุนเข้าหาตัว กดอึ๊บ หมุน หมุนเหรอ
นั่นแหละหมุนไปเลย
อ่ะ
หมุนไปเรื่อย
มันกึกแล้วนะ
ๆยัง
ยังเหรอ แล้วยังไงต่อ
หมุนไปเรื่อยๆให้มันดังแก๊ก
มันแก๊กแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะดังแก๊ก มันฝืดๆป่ะ
แต่มันแก๊กแล้วนะตอนแรกอะ
มันแก๊กเพราะเราดึงออกไง
อ๋อเหรอ
ใช่
งั้นไม่ขึ้นเลยเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เราคาดว่าเราจะใช้น้องๆ3คนนี้นะคะไปกับเราไปร่วมชะตากรรมอันโหดร้ายกับเรานะคะก็ วันนี้น้องอาจจะพังเลยก็ได้แล้วก็ต้องมาลุ้นกันนะคะโอเคตอนนี้เราก็เป็นกล้องอันนี้น้องใช้แล้วทิ้งอันนี้ก็ฟิล์มเหมือนกันอันนี้เป็น rangefinder นะคะก็ส่วนอันนี้เราก็จะใช้เป็นฟิล์มของฟูจินะคะไม่ใช่ฟูจินะอันนี้เป็นฟิล์มยี่ห้อฟูจินะคะทุกคน เฮ้ยเห็นยี่ห้อชื่อแล้วไม่อยากใช้เลยเฮ้ยโอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองมาใส่ฟิล์มกันเลยดีกว่า เปิดยังไงอะ ทุกคนดูดิขนาดแกะยังแกะไม่ได้เลยอ๋ออย่างนี้โอเค นี่นะคะ โอ้สุดยอด เดี๋ยวเราจะทุกคนวิธีจับหนูจำได้ แล้วก็จะดึงอึ๊บโอเคฝาเปิดแล้ว สุดยอดเอาโอ้ยมันคว่ำได้ไหมอะ
อืมได้
ก็วางไว้อย่างนี้นะคะก็ วิธีใส่เราก็ต้องเราวางคว่ำได้ไหม
ได้ได้
โอ้ย โอ้ยเคโอ้ยเคจ้ะแล้วก็เปิดโอ้ มาแล้วน้องยินดีต้อนรับสู่โลกกว้างนะฮะ โอ้ยฟิล์มใหม่เลยทุกคนใหม่กริบเลยโอเคเราก็จะวางโดยการที่เราจะเอาตัวอักษรนี้คว่ำนะคะ นี่อ่ะแล้วก็ใส่ลงไป ชึบโอ้ย อ่ะแล้วเราก็ดึงเอ้ยไม่ใช่ดึงใช่ไหม
ใช่
ดึงแล้วเราก็ ยัดน้องเขาไปใส่นี่มันจะมีรูเห็นไหมคะทุกคนเป็นรูแบบตรงกลางแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะแล้วเราก็วางน้องไว้กับตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
หนำเตย
หนามเตยนะฮะมีลายนิ้วมือเราไปเลยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่านี้มันต้องเสียอยู่แล้ว
มันต้องเสียอยู่แล้วอันนี้โอเคเราก็วางไว้กับน้องก็ใส่น้องตรงนี้หนามเตยนะคะ มันเรียกว่าหนามเตยนะตรงนี้แล้วเราก็ใส่แล้วเราก็หมุน หมุนเลย ใช่ไหม เฮ้ย ถูกไหมอะ ล็อกกันสิลูก
มันไม่เข้าหรอก
มันไม่โอ๊ย แล้วโอเค
อ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะหมุนหมุน
แล้วก็หมุน
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลย
อ่ะ
โอเค
โอเค
แล้วกดชัตเตอร์ทีหนึ่ง
ชัตเตอร์ทีนึง
อ่ะเลื่อน
แล้วก็เลื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ออกมาหมดเลย
เอาอันนี้กดลงก่อน
อ่ะกดลง
อันนี้ล็อกก่อนดิ
โอเคล็อกแล้ว แล้วเราก็หมุน
เออปิดฝาเลยเลย
โอเคปิดฝานะทุกคนชึบ โอเค
โอเคหนึ่งสอง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ใส่ฟิล์มเสร็จแล้วอย่างทุลักทุเลนะคะก็ ฟิล์มเกือบพังไปแล้วอันเมื่อกี้นะคะดีที่ พี่ๆเขาเข้ามาช่วยนะคะขอบคุณค่ะโอเคเราคิดว่าเราจะใช้ยาชิก้านี่แหละไปถ่ายนะคะก็เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายที่คาเฟ่กันเลยที่ร้านกาแฟกันเลยนะคะโอเคพร้อมไหมพร้อมแหละถ้าพร้อมแล้วไป ที่ร้านกันเลยค่ะมาดูกันว่าจะรอดหรือร่วงนะคะทุกคนไปค่ะ ชู สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านที่เราจะมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ รู้สึกว่า มีอยู่หลายมุมเลยนะ ที่ตอนนี้เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะ ถ่ายนะคะ ก็เดี๋ยวเรารีบไปถ่ายกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวแสงหมดก่อนเนาะ งั้นตามมาเลยจ้าทุกคน ไปค่ะ โอเค ถ่ายเลยนะ ไม่เอามาติดที่จอ โอ๊ย ถ่ายแล้ว โอเคต่อไป ทุกคนภารกิจต่อไปคือเราจะแอบถ่ายแม่มามีค่ะ เราต้องแอบ เอ้ยลืมหมุน มามีมามี มามี แม่ แม่ดูนี่ดิ ไม่มีอะไร มามี รูปสวยไหม มามี ไม่ได้ ถ่ายเงาค่ะ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเราใช้กล้องถ่ายอะ กลางใช่ไหม โอ้ยกดไม่ได้มือไม่ โอเคขอบคุณค่ะ เย้ได้ยังได้ บ๊ายบาย ขอโทษ เราถ่ายตัวเอง แต่มันก็จะไม่เห็น เอามา อ้า จะเป็นยังไงอะ น่าลุ้นมากเลยทุกคน ไป คือแบบ อันนี้คือมันสดมากอะทุกคน คือแบบ คือไม่ต้องมองจากรูกล้องก็ได้อะถ่ายก็ได้อะเข้าใจไหม แต่ก็นั่นแหละ
นี่ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายเท้าตัวเองค่ะ มันเป็นการเดินทางไงเราก็ต้องถ่ายตัวเอง ถ่ายแบบ เจ๊ มาแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถ่ายพอใจพอสมควรแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าที่ชอบที่สุดก็คือชอบกล้องนี้นะคะ มันดูแบบ ถ่ายแล้วก็แบบมีแบบไม่รู้ดิมันแบบเหมือนเราคุ้นชินกับกล้องนี้ที่สุดนะคะ แล้วก็ลองด้วยเป็นกล้องสีเหลืองนะคะ เป็นกล้องที่ใช้แล้วทิ้งเนาะอันนั้นคิดว่าก็ได้อยู่นะ อันนั้นก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าที่ชอบที่สุดของกล้องสีแดงก็คือชอบเสียงชัตเตอร์มากแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าชอบชอบชอบเอาเป็นว่าชอบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็อยากจะมาถ่ายอีกเนาะก็ เดี๋ยวให้ KFC มาถ่ายได้ดีกว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ไปดูรูปหลังจากจบใช่ไหมตอนท้ายเนาะไปดูรูปตอนท้ายนะคะ โอเค อยากไปดูแล้วใช่ไหมหนูก็อยากดูแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ขอตัวกันนะคะ